พินจนแขนพิการเลยหรือไง
อืม
หืม
ข้าเป็นอย่างนี้แล้วท่านยังจะมาแดกดันอีกเหรอ
เจ้าไหล่หลุดแล้ว ต้องจัดกระดูกให้เข้าที่ เดี๋ยวตอนข้าออกแรงจะเจ็บนิดหน่อย อดทนหน่อยนะ
เจ็บอีกเหรอ
เจ็บเหรอ ท่านหญิงใหญ่ท่านอย่าลืมสิองค์หญิงสามฝึกวิชายุทธตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบตกหลังม้าสิบขวบตกจากหลังคาขาสองข้างไม่ได้หักแค่ครั้งเดียวท่านไม่เคยร้องสักแอะแค่ไหล่หลุดแค่นี้มีหรือจะเจ็บจิ๊บจิ๊บมาก ชงให้แล้ว
ข้าไม่ลืม
ท่านหญิงใหญ่ไม่ต้องกลัวท่านวางใจจัดกระดูกให้องค์หญิงสามเต็มที่เจ็บแค่ไหนก็ไม่เป็นไรหรอกเชื่อดิ
ฮะ เฮ้ยจือรุ่ย
เออ
เจ้ารู้จักข้าดีจริงๆเลยเยี่ยมมาก
แน่นอนไม่ต้องชมหรอกเดี๋ยวเหลิง
อ๋อเจ็บเจ็บ โอ้ย
ถ้าอย่างนั้นเริ่มแล้วนะ
อ๋ออืมอ๋อเดี๋ยวก่อน พวกเจ้าช่วยพูดอะไรเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของข้าสักหน่อยได้ไหมถึงข้าจะอ้วนแต่ว่าข้าก็กลัวเจ็บอะ
อืม
เฮ้ยท่านท่านจะทำอะไรอ่ะ
ข้าให้พวกเขาออกไปหมดแล้ว
ท่านทำได้จริงเหรอ
ข้าเป็นสามีท่านไม่เชื่อใจเหรอ
โอ้ย นี่นี่มันเกี่ยวกันด้วยงั้นเหรอ
วันที่เราเจอกันครั้งแรกท่านสวมชุดแดงดูองอาจห้าวหาญ แม้ม้าจะหลุดการควบคุมจนเกือบต้องตกม้า
โอ้โอ้โอ้เบาๆ
แต่ก็ยังไม่ตื่นตระหนก แปลร้ายเป็นดีได้ ท่าทีที่ไม่เกรงกลัวแม้มีภัยทำให้ข้าเห็นและประทับใจ สาบานว่าชาตินี้ต้องเป็นองค์หญิงสามเท่านั้น ข้าก็รู้ว่าองค์หญิงสามมีใจให้ข้ามาตลอด ข้าเองก็เช่นกัน
ของท่านนี่ฉาบฉวยเกินไปหรือเปล่า
ใครว่าข้าฉาบฉวย
ฮะ
อืม อืม อืม
อ้าวลืมเจ็บ เฮ้ยเฮ้ย
เสร็จแล้ว
อุ้ย
อืม อืม
ฮะ ฮะ แค่แค่นี้ก็เสร็จแล้วเหรอ
อืม
ดังนั้น คำพูดที่ท่านชายหานพูดมาเมื่อครู่ก็เพียงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจข้าถึงพูดจาเหลวไหลแบบนั้น
ในเมื่อกลัวเจ็บขนาดนี้ทำไมตั้งแต่เด็กจนโตถึงต้องแสร้งทำเป็นไม่กลัวเจ็บด้วย
ก็ไม่ได้กลัวสักหน่อย โอ้ย
เอ๊ะเหมือนจะยังขาดอีกหน่อยนะต้องจัดอีกสักที
อ๋อไม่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 แล้วไม่แล้วกลัวกลัว กลัวแล้ว สถานการณ์บังคับให้ข้าต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ ถึงยังไงข้าก็เป็นองค์หญิงสามจือรุ่ยบอกว่าไม่กลัวข้าก็เลยต้องไม่กลัว เรื่องเยอะซะจริงเลย